ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปหยกแล้วนะครับ คลิปนี้มา reaction อีกแล้วครับผม YDestiny ครับผม Teaser YDestiny หรือเป็นที่พรหมลิขิต อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ น่าจะเกือบเกือบครึ่งทางนะ มันน่าจะมีทั้งหมด สิบสี่ episode ถ้าหยกเดาไม่ผิดนะ ดูภาพจากภาพ thumbnail อะครับ เป็นคู่ของเติร์ชหรือวันพฤหัส หนุ่มวันพฤหัส เนื้อเรื่องน่าจะเป็นแนวแบบไสยศาสตร์ผีๆหน่อยไหมประมาณนั้นเนาะตอนนี้เขาคนกด subscribe อยู่หรือยังครับ ใครไม่กดฝากกดหน่อยนะครับ รวมถึงไป follow ทาง Instagram หน่อยเนาะ จาก อี พี ที่ หก อ่ะ มันจบคู่ของวันจันทร์ไปแล้วน้องมันกับพี่ทีม ซึ่งน่ารักแบบจนน่าอิจฉาเชียร์ไม่รู้ว่าคู่ของพฤหัสจะเป็นใน feel ไหน เราไปดูแล้วมาเดาเนื้อเรื่องพร้อมๆกันว่า ในวันเนี้ยจะมีอะไรให้เราดูบ้าง go
เออไอ้มัน เมื่อคืนกูฝันน่ากลัวมากเลยอ่ะ ก็แปลว่า มึงจะเจอเนื้อคู่
เนี่ย
แม่งเป็นผีเหรอ
ไม่ต้องห่วงนะ คนที่เจอได้อะมันต้องเป็นคนที่มีอะไรบางอย่างสื่อถึงกัน
ก็หมายความว่าเราสองคน
แต่งตัวให้ผีอย่างเงี้ยเหรอ
เคยทำอะไรร่วมกันมาเหรอ
ว้าว เอาจริงปะ มันก็ยังเดาไม่ออกนะครับว่าเนื้อจะไปทางไหน เพราะว่า มันอาจจะเป็น feel เดียวกับ เขาอ่าน้องโอมกับไอเนี่ย กับใครวะ กับสิงต้วนอะ เป็นไปได้ปะเขามาอากับเชงเม้งอะไรสักอย่างอะใช่ไหมที่เราเคยดูกันของ จี เอ็ม ที วี อะ อันนี้ก็เลยยังไม่ชัวร์แต่ มันน่าจะเป็น feel ว่าเหมือนไปตามหาความจริง หรือมีอะไรที่ลิงก์ต่อกันเคยอยู่ห้องเดียวกัน แล้วก็มารักกัน แล้วบางอย่างก็อาจจะทำให้เขาได้แบบอยู่ร่วมกันประมาณนั้นมั้งนี่เดานะ เพราะว่าเพราะแบบนี้มันค่อนข้างจะดูแบบ เอ่อ แฟนแฟนตาซีอ่ะพอแฟนตาซีมากๆเราก็สามารถเดาออกมาได้ยาก แต่ก็น่าจะน่ารักมากแหละครับ เพราะว่า จากสามคู่ก็จะเป็นคู่ของทิวเอกคู่ของ เอ่อ พี่ซันน้องเหนือ คู่ล่าสุดคือพี่ทีมกับ น้องมันนะครับผม ทุกคู่ก็ happy ending ดังนั้นคู่นี้ก็น่าจะจบแบบ happy ending เหมือนกัน คลิปนี้ประมาณนี้เลยกันนะครับ คิดว่าคู่นี้จะเป็นในทางไหนหรือเป็นยังไง คอมเมนต์คุยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราดู YDestiny อี พี ที่ เจ็ด พร้อมกันทาง AISPLAY ตอน สี่ทุ่มนะครับ ช่วงนี้ไปข้างนอกดูแลตัวเองเนาะ บ๊ายบาย love you เจอกันคลิป